กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อามาพบมาเจอกันนะครับ เสาร์ของวันเสาร์นะครับวันที่สามสิบครับ หลังจากแอดวิไลนะครับได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ ไปแล้วนะครับก็คือ แนวทางของเซียนลำห้วยตึงนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันไป อามาคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันเสาร์ นะครับที่สามสิบสิงหาคม ครับอีกสองวันครับรัฐบาลไทยก็จะประกาศผล แนวทางตัวเลขนะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อามาในคลิปที่สองนี้นะครับเป็นตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนสอสลับเงินพารวย นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับของสอสลับเงินพารวย นะครับ เลขเด่น บนล่างแม่นๆยังบ่หลุดนะครับยังบ่หลุดนะครับมือนี้ สอสลับเงินพารวยได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับชุดจับคู่มาให้แล้วนะครับ หลังจากแอดวิไลได้นำเสนอชุด เลขเด่นไปแล้วนะครับแต่รอชุดจับคู่ นะครับมือนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีวันที่สามสิบนะครับ สอสลับเงินพารวยนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางชุดจับคู่ และกะตัวเน้นย้ำชุดสรุปมาให้แล้ว แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณสอสลับเงินพารวยนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางชุดจับคู่ สุดสรุปมาให้ทางแอดวิไลได้นำเสนอฝาก เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบบุญ ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี หลังจากพักไปช่วงหนึ่ง พายุ หนองฟ้านะครับต่อจาก คาจิกิผ่านไปแล้วก็หนองฟ้าต่อ แล้วก็ลูกที่สามนะครับตามกรมอุตุนิยมวิทยารายงานมาว่าวันที่เจ็ดนะครับต่อไปอีกนะครับเจ็ดถึงสิบสองกันยายนนะครับ พายุหนองฟ้านี่เริ่มจากสามสิบถึงวันที่หนึ่งวันที่สองกันยา หลังจากนั้นวันที่เจ็ดจะเป็นลูกใหม่เขาก็รอติดตามกันเอาคุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังกันนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าต่อเนื่องกันเลยนะครับให้ระมัดระวัง อ่าครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับชุดจับคู่สอสลับเงินพารวยมาแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเตรียมสมุดปากกากันเลย เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของสอสลับเงินพารวย เตรียมสมุดปากกาไว้กันเลยครับ ครับนี่คือตัวอย่างงวดที่ผ่านมานะครับสคริปต์เก่าสคริปต์เดิมเอามาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อ่ารางวัลที่หนึ่งครับงวดที่ผ่านมาเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า เข้าหกห้าตรงๆนะครับสอสลับเงินพารวย อ่างวดที่ผ่านมาสิบหกสิงหาคมนะครับสรุปให้เสาวันหวยออกนะครับ นี่หลักฐานการ สรุปแนวทางนะครับหกห้าตรงๆ แล้วก็เด่นนะครับหนึ่งห้าเก้า นะครับ หนึ่งห้าเก้าปรากฏว่าหามาแตกหกห้าตรงๆแนวทางบนล่างนี่คือสุดจับคู่ ของเซียนสอสลับเงินพารวยงวดที่ผ่านมานะครับเอามาให้เบิ่งกันเอางวดนี้ครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนใส่เวลาบอดน คือเข้าปล่อยไปแล้วครับเนี่ยแอดวิไลปล่อยไปเด่นสอง แปดเก้าครับงวดนี้คือแอดวิไลบอกนะครับ ก็คือจะ ใส่สคริปต์เก่าสคริปต์เดิม นะครับที่แอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับเด่นนะครับปล่อยไปแล้วมื้อนี้แอดวิไลจะเขียนต่อเลยนะครับชุดจับคู่ อ่ะชุดจับคู่งวดนี้นะครับอ่ามาเบิ่งกันแอดวิไลก็คิดว่างวดนี้ เซียนสอสลับเงินพารวยจะเดินต่อเนื่องแน่นอนนะครับ อ่าเริ่มจากครับ จับคู่กันเลยบลอชานะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกครับ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด อ่าเสียง น้องผู้ผากับน้องออสการ์เตะบอลกัน อายุซาร่านะครับตอนนี้ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะครับ สองเจ็ด สองสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหนึ่ง สี่เก้า เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า อ่ามีพิเศษสามตัวบนน้ำนะครับมีพิเศษสามตัวบนด้วยครับมาเบิ่งกัน พิเศษนะครับพิเศษ พิเศษพิเศษนะครับสามตัวบน มาฝากนำนะครับ ฝากแชร์ไปนะครับคลิปนี้ แอดวินไล่เบิ้งแล้วนะครับน่าจะเดินต่องวดแน่นอนนะครับ ชุดพิเศษชุดสามตัวพิเศษนะครับ สี่ แปด สี่ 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 แปด สาม สาม ศูนย์ แล้วก็ สาม ศูนย์ สาม อันนี้คือชุดสามตัวชุดพิเศษ ของสอสลับเงินพารวยนะครับ อ่ะเด่นสองแปดเก้าครับ ทวนอีกรอบหนึ่ง จับคู่ครับมีสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองสอง แปดสามแปดสี่แปดหนึ่ง สี่เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าชุดพิเศษสามตัวบนนะครับ จะมี สี่ แปดสี่ สี่ สี่ แปด สาม ศูนย์ สาม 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 ศูนย์นี่คือ ชุดพิเศษของฝากจากสอสลับเงินพารวย อ่ะนี่คือสคริปต์งวดที่ผ่านมาหกห้าตรงๆ แคปหน้าจอกันนะครับ อ่ะมาเบิ่งชุดสรุปตัววงกลมกันนะครับ เอาวงกลมชุดแรกครับคือ สองสี่ ชุดที่สองแปดสี่ ชุดที่สามแปดหนึ่ง ชุด ที่สี่คือเจ็ดเก้า วงกลมให้สี่คู่นะครับแนวทางเป็นบนล่างเบิ่งให้ดี อ่ะงวดนี้มาเร็วนะครับงวดที่ผ่านมาแอดวิไลสรุปเสาวันหวยออก อ่ามื้อนี้มาเร็วนะครับสุดสรุปสรุปวันที่ ครับมื้อนี้วันที่สามสิบ นะครับสรุปวันที่สามสิบสิงหาคม ถือว่างวดนี้ สอสลับเงินพารวยส่งมาเร็วนะครับชุดสรุป อ่ะแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ สอสลับเงินพารวยนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอกัน ฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับเอาวงกลมให้ นะครับสี่คู่ครับสองสี่แปดสี่แปดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับสี่คู่ที่เหลือ อ่าที่เหลือ เอฟ ซี มักชอบสามารถจัดได้อ่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มนะครับ จะเหลือสองห้า สองเจ็ด สองสอง แปดสาม สี่เก้าครับแล้วก็ชุดสามตัวชุดพิเศษสามารถจัดได้นะครับสี่แปดสี่ สี่สี่แปด สามศูนย์สาม สามสามศูนย์นี่คือชุดสามตัวชุดพิเศษของฝากจาก สอสลับเงินพารวยอายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ